นี่ใส่แผ่นเก็บเสียงค่ะเธอ ใส่แผ่นเก็บเสียงจ้ะ ก่ออิฐสองชั้นแล้วก็ใส่แผ่นเก็บเสียงอย่างนี้นะคะเห็นไหม ก็จะช่วยได้ กันแสงกันเสียงได้นะคะ นี่กันความร้อนก็ใส่ลงไป นี่นะคะเธอเก็บเสียงนี่เป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนจะไม่มีใครรบกวนเราได้ เวลาที่เราอยู่ในห้องนอนนะคะ จะไม่มีใคร จะไม่มีผู้ใดรบกวนเราได้ เดี๋ยวประตูกระจกก็ต้องเก็บเสียงเหมือนกัน ใช่ ไม่ทุกคนอย่าไปคิดมากช่วยให้ไม่ร้อนมากด้วยใช่ค่ะ โอ้ยอย่าไปคิดมากนะคะไม่ได้หมายความอย่างนั้น นี่อันนี้ต้องระวัง มันแบบ มันจะทำให้เราแบบอันนี้ เวลาเรานอนมันจะได้ไม่มีเสียงรบกวน ใช่เวลาไลฟ์สดเวลาแพ็คโอ้ยไม่ได้แพ็คอยู่แล้วค่ะ ไม่แพ็คอยู่แล้วห้องนอน ห้องนอน ไม่แพ็คอยู่แล้วนี่ต้องอย่างนี้ทุกคน นี่อันนี้ใส่ไว้นะคะเพื่อความปลอดภัย ห้องนอนไม่ไลฟ์ไม่ใช้ไลฟ์สดอยู่แล้วไลฟ์สดน่าจะเป็นห้องฝั่งนี้ค่ะ ไลฟ์สดจะเป็นห้องนี้ เวลากลางคืนไลฟ์สดคุยกับ FC อะไรกับ FC ก็จะเป็น ห้องนี้ใช่เดินต้องระวังพื้นเพราะว่ามันมี อันนั้นแต่อันนี้ไม่ได้ใส่ที่เก็บเสียง เพราะว่าเป็นห้องที่แบบเอาไว้แบบ วิวโชว์วิวดูวิว ดูวิวดูอะไร วิวหลักวิวสวยมากเลยวิวสวยทุกทิศทางเลยอันนี้จะเป็นวิวแบบข้างบ้านนะคะ ข้างบ้าน มีสระน้ำมีต้นไม้มีสวนยาง อันนี้เดี๋ยวให้ดูวิวหลังบ้าน อันนี้เป็นวิวหลังบ้านค่ะ วิวหลังบ้านนี่จะมีภูเขานะคะ ภูเขาจะอยู่โน้นหลังบ้านไม่มีภูเขาหรอกหลังบ้านจะเป็นแบบนี้ แต่ตรงนู้นตรงทางเข้าบ้านหน้าบ้านตรงนู้นน่ะฝั่งนู้นจะมีภูเขา จะมีภูเขามีอะไร แล้วก็ที่เห็นก็คือที่ที่ซื้อใหม่นะคะตรงนู้นเลย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะรอแดดร่มก่อน จังหวัดจันทบุรีค่ะ เดี๋ยวขอแดดร่มก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ไกลจากชายแดนไหมไกลอยู่ค่ะตรงท่าใหม่ถ้าสมมติว่ามันไม่มาทางน้ำอะนะ มันก็ไกลอยู่ นะคะไม่ได้ติดกับบ่อไร่ถ้าบ่อไร่ตาดนะอันนั้นนะพื้นที่เลย ชายแดน ก็มีการปะทะกันเล็กน้อยด้วยนะคะที่ตราดเมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนสิเมื่อเช้ามืดประมาณตี 5 แต่ก็ ไว้ใจในศักยภาพของกองทัพเรือนะคะกองทัพเรือก็ เอาอยู่ไว้ใจว่าเอาอยู่ นี่นะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำข้างบนไปอะไรไป นะคะ ทุกคน อยู่ท่าใหม่เหมือนกันขอบคุณค่ะบ้านเราน่าอยู่ที่สุดแล้วค่ะ แม่ขอกำลังใจหน่อยอยู่ตาดเขาสมิง คิดว่ากองทัพบูรพาเอาอยู่นะคะ คิดว่ากองทัพบูรพาเอาอยู่แล้วตอนนี้เขาก็กำลัง จัดการ เก็บกวาดนะคะ พวกที่ลุกลานอยู่ นะคะคิดว่าเอาอยู่เอาอยู่ เพราะว่าถ้าไม่หยุดก็น่าเราก็น่าจะตอบโต้หนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ แล้วด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรอ่ะ ก็ คิดว่าเชื่อมั่นแล้วกันใช้คำว่าเชื่อมั่นแล้วกัน นะก็ไม่อยากประมาทแต่ว่าก็เชื่อมั่นแหละว่ากองทัพเขามียุทธวิธีในการจัดการของเขา แล้วเขาก็จะ ปกป้องพวกเราได้นะคะ เหล็กเหลิกอะไรเต็มไปหมดเลย อยู่หนองค้าใช่ไหมคะฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ งานละเอียดมากใช่อันนี้ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะก่ออีกชั้นหนึ่งนะคะอันนี้มันเป็นโอ๊ยลวดแดงครับอันนี้เป็นแผ่น นี่อันนี้ นี่ นี่ จะเป็นห้องนอนนะคะทุกคนห้องนอนฟีลลิ่งห้องนอน อันนี้เป็นหัวนอน หัวนอนก็จะสามารถมีหน้าต่างก็จะสามารถมองออกไปก็จะเห็นคนเห็นอะไรได้ในระดับหนึ่ง เป็นแผ่นเก็บเสียง กับกันเสียง กันความร้อน กันความร้อน มันเป็นแบบเนี้ย ห้องที่เขาใช้ทำอะไรนะห้องที่เขาใช้ทำ พวก ห้องคาราโอเกะห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะใช้แผ่นแบบนี้แหละ แผ่นแบบนี้แหละ ไม่ให้เสียงมันออกไป ไม่ให้เสียงมันเล็ดลอดออกไปได้ แต่ว่ามันร้อนมากทุกคน บอกเลยว่าร้อน ขนาดจะ6 โมงอยู่แล้วเนี่ยจะ6 โมงอยู่แล้วยังร้อนมากเลยอ่ะดิฉัน หนูดูแดดดิโอ้โหแดดยังอยู่ดีค่ะขอบพระคุณที่เป็นห่วงนะคะปลอดภัยดีค่ะที่ท่าใหม่ยังโอเค นะคะ ที่แถวนั้นไร่ละกี่บาทโอ้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเป็นล้านอยู่เหมือนกันนะคะแล้วแต่ที่ด้วยค่ะแล้วแต่ด้วยว่ามันเป็นที่แบบไหนที่ติดถนนไม่ติดถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลายอยู่ที่ที่จันไม่ถูกนะคะที่ที่ฉันซื้อก็ไม่ถูกบุรพาไม่แพ้ถูกต้องค่ะ ที่ที่ฉันซื้อก็แพงอยู่ อันนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะเป็นระเบียงหน้าบ้าน เวลาที่ ออกมา ดูนู่นดูนี่ แต่จะได้ออกหรือเปล่าไม่รู้ทำไม่อย่างนั้นแหละ ใช่ที่จันทบุรีแพงนะคะที่จันทบุรี ตอนนี้จังหวัดจันทร์น่ะเป็นประเทศที่ดินขึ้นนะคะ ที่ดินขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องของ การค้าเรื่องผลไม้เรื่องอะไร นะคะแล้วก็เป็นจังหวัดที่คนอยากจะมาอยู่กันเยอะอีกจังหวัดหนึ่ง มันยังเป็นจังหวัดสีเขียวอ่ะ มันไม่ใช่จังหวัดอุตสาหกรรมอ่ะมันยังโอเคอยู่เป็นจังหวัดสีเขียวไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะอะไรเยอะ สงบแล้วก็ เรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรใดๆมันครบถ้วนเลยที่จันทร์ มีทุกอย่างเลยทั้งอาหารทั้งผลไม้อาหารทะเล ใช่มันครบถ้วนไงดิฉันโชคดีแล้วที่ได้เกิดเป็นคนจันทร์ นี่เดี๋ยวพาลงไปข้างล่างแล้วกันแดดส่อง พื้นที่บ้านเยอะใช่ค่ะเบาๆ6 ไร่ค่ะตอนนี้6 ไร่แล้วพื้นที่รวมที่ซื้อเพิ่มด้วย บันไดสำเร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะปูแผ่นไม้นะคะ ทุกคนรอดูได้เลย รอดูเดี๋ยวจะขั้นตอนของการตกแต่งแล้วทีนี้ ต่อไปก็ ขั้นตอนของการตกแต่งเดี๋ยวพาไปดูนะคะที่ถมที่ไปถึงไหนแล้วตอนนี้ยังไปไม่ได้แดดฉ่ำเลย เดี๋ยวหน้าไหม้อีกเพิ่งไปฉีดไอ้นี่มา เพิ่งไปฉีด รีจูรันไปทำ PR ไปทำ PRP หน้าแดงอันนี้เป็นชั้นล่างนะคะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นก็ ตอนนี้กำลังทำคานละคานประตูละ ทำคานประตูละ นี่เดี๋ยววันนี้ต้องจ่ายเงินเขาอีก 900,000 กว่าบาทงวดที่5มีคานประตู ประตูบานเฟียมค่ะ ประตูบานเฟียม ทำแบบสไตล์มินิมอลกึ่งมินิมอล อุ้ย ไปเดี๋ยวพาไปดูสระข้างล่างทุกคน สวัสดีนะคะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะดิฉันอยู่ช่องนี้ตลอดนะ ฝากกดติดตาม อิดมอนคงทน อยู่ไปจน หมดชั่วอายุไข ดิฉันก็อยู่ไปจนชั่วอายุไขของเรานั่นแหละ ไป เดี๋ยวพาลงไปข้างล่างค่ะ อันนี้เป็นสระน้ำส่วนตัว พื้นที่เยอะค่ะเดินแทบไม่หมดละตอนนี้6 ไร่เดินเหนื่อยแล้วค่ะตอนนี้ เดินเหนื่อยละ6 ไร่เดินไม่ไหว อันนี้จ้างเขามาทำความสะอาดมาถอนมาเร็ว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  มีปลาคาร์ฟมีอะไรทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะให้อาหาร ดูทุกวันนี่มีอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ นกคงนกเขา นี่มองไปที่บ้านจะเป็นแบบนี้ นี่ มันไม่ใช่ศาลาการประเรียนโครงมันนะเหมือนศาลาการประเรียนแต่ว่าเดี๋ยวคุณดูดิฉันตกแต่งสิ คุณจะชอบ บ้านเนี่ยมันต้องดูตอน built-in ต้องดูตอนตกแต่งมันจะไม่มี feeling ความเป็นวัดหรอก ดิฉันก็พูดไปงั้นแหละตกแต่งแล้วคุณจะชอบเลยเรียบหรู ดูดิทุกคน ถอนหญ้า หมดไปกี่บาทวะ 4,000 จ้างเขามาถอนหญ้าแต่ไม่เป็นไรหรอกคนแก่เขาเป็นรายวัน ก็ให้เขาเขาจะได้มีตังค์ นี่ มุมนี้ นี่ทุกคนมุมนี้ มุมนี้ดิฉันชอบมุมนี้ที่สุดเลย ดิฉันรู้สึกว่ามันสวย บ้านมุมนี้สวยมาก สวยมุมนี้สวยมากเลย สะอาดตาด้วย สมัครแม่บ้านค่ะเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวรับสมัครแล้วจะบอก จะแจ้งนะคะแม่บ้านนะต้องหาคนที่เราไว้ใจได้นะ ต้องหาคนที่เราไว้ใจได้แล้วหาคนที่แบบ ละเอียดละออ่ะ แม่บ้านน่ะ ต้องเป็นคนที่เราไว้ใจได้แล้วก็ ทำงานแบบละเอียดละออ ทำกับข้าวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทำกับข้าวได้ซักผ้ารีดผ้า everything จริงกระเบล เนี่ยทุกคนดูปลามันว่ายตามเห็นไหมมันรู้มันจะมากินเนี่ยเห็นไหมมันว่ายตามมาเร็ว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  มันว่ายตามเจ้าของมัน